สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับ พบกับพวกเราครับ OverclockZoneTV กับการแกะกล่อง New Hardware Unboxing นะครับวันนี้เป็นคิวของทาง Mainboard ยังถือว่าเป็นกระแสอยู่ฮะสำหรับ Mainboard ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Intel Z97 วันนี้เป็นเจ้านี้ยี่ห้อนี้ครับ ASUS Z97-A สำหรับ Z97-A นะครับเทคโนโลยีก็คือเป็นพื้นฐานของชิปเซ็ต Mainboard ชิปเซ็ต Z97 ทั่วๆไปนะครับก่อนหน้านี้เราจะมี ASUS Z97 Deluxe ไปแล้ว pattern เดียวกันนะครับเทคโนโลยีเดียวกันฟีเจอร์ที่ให้มาใกล้กันมากๆนะฮะแต่วันนี้เป็นตัว A นะฮะชื่อเรียกค่อนข้างที่จะง่ายเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับของที่ทาง A bundle ให้มานะฮะตามนี้ครับอย่างแรกครับชุดสมุดคู่มือฝาปิดด้านหลัง Back IO Panel ASUS M Connector Bridge on 2 way SLI ครับให้มา 1 อัน สาย SATA 3.0 ครับเป็นสายสีดำหัวสีขาวให้มา 3 เส้นนะฮะเป็นที่น่าแปลกใจ นะครับว่าทำไมหลังๆมาเนี่ยเวลาเรารับของมาเนี่ยแผ่น DVD driver เนี่ยไม่ค่อยจะได้มานะฮะไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะผ่านพ่อค้าขายอ้อยเลี้ยงช้างนะฮะพอผ่านเสร็จปุ๊บพ่อค้าก็เลยเอ้ยในกล่องมีแผ่นไหมแผ่นไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยมีแผ่นไหมก็เอาไปติดช้าง <sighs> ถ้าตัวขายเนี่ยน่าจะมีนะฮะมีแน่ๆแหละนะครับตัวที่ถ่ายจริงเพราะว่าถ้าเกิดไม่มี driver ถามว่าเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนนะครับถ้าใครจะคิดจะแกล้งเราไม่แคร์นะครับถ้าถึงจะขั้นหา driver ไม่ได้จริงๆก็ถ้าจะให้หาไม่ได้จริงไปปิดเว็บไซต์เขานะครับไปปิดในส่วน support download เขานะครับจะดีกว่าถ้าจะคิดกันแกล้งกันแบบนี้อย่าไม่ดีใครแกล้งไม่มีหรอกบ้าเปล่าอ่ะมาดูกันครับสำหรับ ASUS Z97-A ตัวนี้นะครับเอามองจากมุมมองไกลๆก่อนนะฮะเราจะเห็นได้ว่าสีนะครับสำหรับ Mainboard Z97 รุ่นบนๆของทาง ASUS นะฮะจะเป็นสีโทนนี้ก็คือเป็น PCB สีน้ำตาลดำนะครับแล้วก็ตัดด้วย Heatsink ที่เป็นสีทองอ่อนนะฮะมันจะเป็น Heatsink ชุดภาคจ่ายไฟ Heatsink Chipset นะครับก็จะเป็นสีทองทองที่เหลืออุปกรณ์ต่างๆก็จะเป็นสีดำนะฮะค่อนข้างทางจะทั้งหมดเลยนะครับมีเทาเข้มๆมาบ้างนะฮะทีนี้มาลงลึกกันนะครับ Form Factor ของบอร์ดตัวนี้นะครับคือ ATX นะฮะ ATX ไซส์มาตรฐานทั่วๆไป สีของ PCB ครับเป็นสีน้ำตาลดำนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าตัดกับซ็อกเก็ตที่เป็นสีดำสีเทาเข้มนะครับรวมไปถึง Heat Sink ที่เป็นสีทองทองแบบนี้ ซ็อกเก็ต CPU ครับเป็น LGA 1150 นะฮะรองรับ CPU Core i Gen 4 ได้หมดเลยนะครับ ทั้ง i3 i5 i7 Pentium Celeron หมดแล้วนะครับชุดภาคจ่ายไฟของ CPU ครับ ตรงนี้ฮะ เป็นแบบ DigiPlus Power Mod Phase ของทาง ASUS เอง 8 เฟสนะครับ ด้านบน 4 ด้านข้างอีก 4 มี Heat Sink ในการระบายความร้อนนะฮะเป็นอลูมิเนียมเนื้อสีดำตัดกับสีทองนะครับทั้ง 2 ส่วนเลย ปลั๊กไฟเลี้ยงของ CPU ก็คือ 8 pin CPU ใช้ 1 หัวเท่านั้นฮะ ปลั๊กไฟเลี้ยงของเมนบอร์ดครับ 20 บวก 4 pin ATX อยู่ตามตำแหน่งปกติ แล้วก็สล็อต RAM มีให้ทั้งหมด 4 สล็อตเป็นสีเทาเข้มตัดกับสีดำ maximum สูงสุดคือ 32 กิกครับ เรื่อง bus มี 3,000 up แน่ ๆ นะครับ ดูที่แรมของคุณด้วยครับ Expansion Slot นะครับ ไล่กันตั้งแต่ด้านบนเลยนะฮะ ตรงกลางของตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะเห็นว่ามี Socket M2 นะครับซึ่งมันเขียนว่า M2 Support นะครับ 10 Gigabit per sec นะครับ รองรับครับตั้งแต่ 2260 นะครับ แล้วก็ 2280 ได้แค่ 2 ไซส์นะครับสำหรับ M2 Socket ตรงนี้ ซึ่งที่เหลือด้านล่างนะครับก็จะมีสล็อต PCI Express 2.0 ให้มา 2 สล็อตนะครับ แล้วก็มี PCI ปกติอีก 2 สล็อต ที่เหลือครับก็จะเป็น PCI Express 3.0 1 สล็อต แล้วก็ 2.0 อีก 2 สล็อตนะครับในการเชื่อมต่อนะฮะการ์ดเดียวการ์ดหลักของเรานะครับด้านบนจะเป็น 16x ถ้า 2 การ์ดครับเป็น8บวก8ถ้า 3 การ์ดครับเป็น8บวก4และบวก4ครับ ในเรื่องของ Sound on Board นะครับแน่นอนว่าบอร์ดตัวนี้ต้องเป็น Crystal Sound 2 ของทาง ASUS เขานะครับ Crystal Sound 2 เนี่ยจะเป็นชิปเสียงนะครับเป็นระบบเสียงที่มาพร้อมกับบอร์ดรุ่นใหญ่ของทาง ASUS นะฮะซึ่งตรงนี้ฮะเห็นว่าจะเป็น capacitor เนี่ยมันจะเป็นงานที่เอาไว้ใช้กับเรื่องของ Audio Card โดยเฉพาะเลย งานเสียงโดยเฉพาะ ซึ่งลาย PCB นะครับก็จะตัดแยกออกมาจากส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับเดี๋ยวนี้บอร์ดทุกตัวทำแบบนี้หมดเลย ชิปเซตนะฮะสวยงามนะครับเป็นกลมๆ เหมือนนาฬิกาแปลงร่าง แปลงร่างเป็นเบนเทนอะไรประมาณนั้น <laughs> สวยงามนะครับ พอร์ตที่มีให้นะครับพวกพอร์ต SATA ต่างๆนะเป็น SATA 3.0 ทั้งหมดเลย 1 พอร์ต 2 พอร์ต 3 พอร์ต 4 พอร์ต 5 พอร์ต 6 พอร์ตนะครับแล้วก็มี SATA Express 1 พอร์ตตรงนี้ ด้านหลังครับ Back I/O Panel พอร์ตในการเชื่อมต่อกับส่วนต่างๆนะครับ เริ่มจากซ้ายมือกันก่อนเลย DP ครับ หรือว่า Display Port 1.2 ด้านล่างเป็น HDMI 1.4 รองรับ 4K ครับ DVI-D 1 พอร์ต ด้านบน D Sub VGA 15 pin ถัดมาครับคือ USB 2.0 2 พอร์ต แล้วก็ USB 3.0 อีก 4 พอร์ตฮะ ด้านบนครับ ขยับมาอยู่ตรงนี้แล้วสำหรับ PS2 ของเมาส์และคีย์บอร์ด RJ45 พอร์ต LAN นั่นเองครับ สุดท้ายครับ Audio Jack แบบ 8 Channel นะครับ พร้อมกับซาวแบบดิจิตอล SPDIF นั่นเองฮะ เป็นไงครับ ASUS Z97A น่าจะเป็นตัวที่ อยู่ในตระกูลรุ่นใหญ่นะครับ แต่เป็นตัวประหยัดสุดนะพอดูจากของแถม ดูจาก รูปร่างหน้าตานะครับ บางทีเนี่ยเรามองแบบดูจาก bundle เนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็น บอร์ดในซีรีส์ไหน ราคาประมาณยังไงนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะมีสัก 4-5 พันประมาณนี้ 3-4-5 พันไม่เกินนี้น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ เพราะถ้าเกิดสัก 6-7 พันนี่ก็ถือว่าเป็น ราคาที่เริ่มที่จะสูงแล้วเป็น High Performance ไปแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ นักเล่นนักโอน่าจะชอบใจกัน นะฮะถูกๆเป็น 97 มันแล้ว พอร์ตไม่ให้ครบถ้วน นะครับ ลองกันดูครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ASUS Tech สำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ ในเรื่องของการทดสอบรอดูที่หน้าเว็บเช่นเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ